รูปหลวงปู่สด ได้หลายอยู่วะ ญาติเราอยู่ไส ห้องมักซักเนี่ย ห้องมักซักอยู่ไส ออกมา อ่า ขีดเอาน้อยเดียวว่าเอาหลาย เอาสตางค์เดียวนะ รูปหลวงปู่สดเอาสตางค์เดียวเออ เออ มึงอยากได้หลายวะ กูสิบอกบักถ้ำมิสเตอร์ถ้ำ ของแท้ได้บักซักบากสหรัฐอเมริกา ติดไว้ร้านค้า กู คือหลวงพ่อคูณ หลวงปู่ชอบ หลวงปู่สดสาม เวลายางเขามากูชอบเงินสด เห็นไหมหลังจากนั้นมาเส้นกูลายพอด กูอยู่บ่ได้ บักได้เจ้าสหรัฐอเมริการูปหลวงปู่ คูณ หลวงปู่ชอบ หลวงปู่สดกูชอบสดหรือว่ากูชอบเงินสดหลวงปู่เงินเออกูชอบเงินสด มีอยู่สี่หลวงปู่ กูชอบเงินสด อ่า แล้วต่อไป มันมีรูปพระฤาษีเอามาใส่บักซักแล้ว บ่แล้วรูปพี่แล้วครับ เออ รูปปั้นพระฤาษีนี่แหละอย่ามั่วนะสูอย่ามั่วนะนี่เรื่องเงิน ผิดกันนี้กูบอกกัน